สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องข้อมูลเกี่ยวกับคำที่ได้ยินกันหนาหูมาก ๆ เลย AI กับ ML เนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมอยู่ ๆ ก็ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมา แล้วภาษาโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน มาหาคำตอบกันครับ
ค่ะสำหรับภารกิจวันนี้ของเรานะคะ ก็คือจะมาทำความเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ระหว่าง AI กับ Machine Learning หรือ ML ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะคะว่า 2คำนี้เนี่ยไม่ใช่ภาษาโปรแกรมนะ แต่เป็นสาขาวิชาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันค่ะว่า เอ๊ะทำไมยุคนี้ AI ถึงเฟื่องฟูได้ขนาดนี้ แล้วก็ภาษาโปรแกรมอย่าง Python เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญได้อย่างไร
ครับผมคำถามแรกเลย ยอดฮิตมาก ๆ AI กับ ML สองคำนี้เนี่ยตกลงมันคืออันเดียวกันไหมครับ ผมเห็นคนใช้สลับไปสลับมาบ่อย
อ๋อ จริงๆ แล้วมันคนละเรื่องกันนะคะ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกันมาก ๆ ค่ะ คือ AI หรือ Artificial Intelligence เนี่ย มันคือเป้าหมายใหญ่ เป็นคอนเซปต์กว้างๆ เลยค่ะ เหมือนความฝันที่เราอยากให้เครื่องจักรมันฉลาด คิดวิเคราะห์ ลงมือทำ แล้วก็เรียนรู้ปรับตัวได้เหมือนมนุษย์เรา อาจจะเปรียบเหมือนแนวคิดยานพาหนะอัจฉริยะอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ เป็นเป้าหมายใหญ่
ใช่ค่ะ ส่วน ML หรือ Machine Learning เนี่ย คือเหมือนเป็นเครื่องยนต์หลักเลยที่ขับเคลื่อน AI ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันในปัจจุบัน เป็นวิธีการที่ทำให้ระบบเนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลได้เอง โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนกฎบอกมันทุกอย่าง
อืม อืม
แล้วถ้าจะให้ลึกลงไปอีกนิด ก็จะมี Deep Learning หรือ DL อันนี้เปรียบเหมือนเครื่องยนต์เทอร์โบเลยค่ะ ที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียมที่มันซับซ้อนมาก ๆสำหรับงานที่ยากขึ้นไปอีก เช่น การจำแนกใบหน้าคน หรือว่าการแปลภาษาแบบทันทีทันใดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ เหมือน AI คือเป้าหมายใหญ่สุดๆ แล้ว ML ก็เป็นเครื่องมือหรือวิธีหลักที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ แล้วคำถามต่อมาคือทำไมมันเพิ่งมาบูมมากๆ เอาตอนนี้แหละครับ ทั้งที่ผมเข้าใจว่าแนวคิดเรื่อง AI เนี่ยมีมานานมากแล้วนะ หลายสิบปีเลย
ใช่ค่ะ แนวคิดมีมานานมาก แต่ที่มันเพิ่งมาบูมจริง ๆ จัง ๆ ตอนนี้เนี่ย เพราะว่ามันมี 3 ปัจจัยหลักๆ มาบรรจบกันพอดีเป๊ะเลยค่ะ 1 คือข้อมูลมหาศาล หรือ Data Deluge ที่เราทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาทุกวันทุกวินาทีเนี่ยแหละค่ะ มันเหมือนเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
อืม ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างเลย แล้ว 2 ก็คือพลังการประมวลผลที่ทรงพลังขึ้นมาก หรือ computational might โดยเฉพาะการ์ดจอหรือ GPU เนี่ยค่ะ แต่เดิมมันทำมาเพื่อเล่นเกมใช่ไหมคะ แต่มันบังเอิญเหมาะมาก ๆ กับการคำนวณแบบขนานที่ ML ต้องการพอดีเลย เหมือนได้เครื่องยนต์ที่แรงมาก ๆ มาใช้
ครับครับ เข้าใจได้
แล้วก็ 3 คืออัลกอริทึมที่ฉลาดขึ้น หรือ Algorithmic Genius อย่างเช่น สถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Transformer ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของพวกโมเดลภาษาใหญ่ ๆ หรือ LLM อย่าง GPT ที่เราฮิตๆกันนั่นแหละค่ะ ตัว Transformer เนี่ยมันเก่งมากในการเข้าใจความสัมพันธ์ของคำในประโยค แม้คำมันจะอยู่ห่างกันก็ตาม
อ๋อ ตัว Transformer นี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่ทำให้มันระเบิดตูมตามจริง ๆ เลยเนี่ย คือการเข้าถึงที่ง่ายอย่างไม่เคยมีมาก่อน พอ ChatGPT เปิดตัวปลายปี 2022 พร้อม ๆ กับพวกเครื่องมือสร้างภาพจากข้อความ ใครๆ ก็เข้าไปลองเล่นได้ง่ายมาก
ใช่เลยครับ ผมก็ลองเล่น
ค่ะ มันเลยไม่ใช่เรื่องของนักวิจัยในห้องแลบอีกต่อไป แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปเลย ทุกคนเข้าถึงได้หมด
เหมือนกับว่าเทคโนโลยีมันค่อยๆ พัฒนามาจนสุกงอมพอดี แล้วก็มีคนมาเปิดประตูทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แสดงว่า AI ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แบบโมเดลเดี่ยวๆ ก้อนเดียว แต่เป็นการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการบูรณาการหรือ integration ของโมเดล ML ที่เก่งเฉพาะทางหลาย ๆ ตัว เข้ามาทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่างง่าย ๆ อย่างรถยนต์ไร้คนขับของ Tesla นะคะ เขาไม่ได้มีแค่ระบบมองภาพหรือ Computer Vision ที่คอยแยกแยะถนนแยกย้ายวัตถุต่าง ๆ เท่านั้น แต่ยังมีระบบวางแผนเส้นทาง แล้วก็ยังมีการเรียนรู้จากฝูงรถ หรือ Fleet Learning คือรถ Tesla ทุกคันที่วิ่งอยู่บนถนนจริง ๆ เป็นล้านๆคันเนี่ย ก็ส่งข้อมูลกลับมาช่วยกันสอน ช่วยกันปรับปรุงระบบตลอดเวลาเลยค่ะ
โห เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของรถทั้งกองทัพเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยในยุคนี้คือการมาของ LLM หรือ Large Language Models พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นล่าม หรือส่วนต่อประสานอัจฉริยะเลยค่ะ คือมันช่วยแปลภาษามนุษย์ที่เราพูดคุย สั่งงานง่าย ๆ เนี่ย ให้กลายเป็นคำสั่งที่ระบบ ML ที่ซับซ้อนมาก ๆ อยู่เบื้องหลังเนี่ยเข้าใจได้
อ๋อ เหมือนเป็นตัวกลางให้เราคุยกับ AI รู้เรื่องขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันทำให้เราโต้ตอบกับเทคโนโลยี AI ที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะ เหมือนกับที่ GUI หรือกราฟิกสวย ๆ ทำให้เราใช้คอมพิวเตอร์ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องไปพิมพ์คำสั่ง command line ยาก ๆ เองเหมือนสมัยก่อนนะคะ
โห ฟังดูแล้ว AI กับ ML เนี่ยมันเก่งมาก ๆ เลยนะครับ เรียนรู้เองได้ปรับปรุงตัวเองได้จากข้อมูล แต่ก็ยังมีคำถามคาใจอยู่นิดหน่อยครับ คือถ้า ML มันเก่งขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมเรายังต้องปวดหัวกับคณิตศาสตร์อย่างแคลคูลัสพีคณิตเชิงเส้น หรือว่ายังต้องมานั่งเขียนโค้ดแบบเดิม ๆ กันอยู่อีกล่ะครับ ให้มันเรียนรู้ไปเองเลยไม่ได้เหรอ
คำถามดีมากเลยค่ะ คือ ML มันไม่ได้เสกขึ้นมาลอยๆนะคะ การจะสร้างมันขึ้นมาเนี่ยต้องใช้ 2 ส่วนประกอบกันค่ะ 1 คือทักษะการเขียนโปรแกรม อันนี้จำเป็นเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้มัน เหมือนเราสร้างห้องครัวที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ เตาอบอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งาน
ครับครับ การเขียนโค้ดคือสร้างห้องครัว
ใช่ค่ะ แล้วส่วนที่ 2 คือความเข้าใจในทฤษฎีและคณิตศาสตร์ อันนี้เปรียบเหมือนตำราอาหาร หรือหลักการวิธีการทำอาหารนั่นเองค่ะ อย่างพีชคณิตเชิงเส้น linear algebra ก็สำคัญมาก ในการจัดการกับข้อมูลที่มีหลายมิติมาก ๆ พวกเวกเตอร์หรือแมทริกซ์ที่ใช้แทนข้อมูลต่างๆ ส่วน calculus ก็เป็นหัวใจหลักเลยค่ะ ของกระบวนการเรียนรู้หรือการปรับปรุงโมเดลให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า gradient descent
อืมอืม
แล้วก็ยังมีสถิติและความน่าจะเป็น statistics probability ที่ช่วยให้เราจัดการกับความไม่แน่นอนหรือ noise ในข้อมูลได้ คือเราไม่ได้เขียนโค้ดเพื่อบอกกฎหรือสูตรอาหารให้ ML ตรงๆ นะคะ แต่เราเขียนโค้ดเพื่อสร้างกรอบการทำงานทางคณิตศาสตร์ หรือห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ ให้มันไปเรียนรู้กฎหรือสูตรอาหารจากข้อมูลมหาศาลด้วยตัวมันเอง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือโค้ดเนี่ยสร้างโครงสร้าง สร้างเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ ส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นหลักการเบื้องหลัง ให้มันไปเรียนรู้กฎจากข้อมูลเอาเอง เคลียร์เลยครับ แล้วเรื่องภาษาโปรแกรมเหรอครับทำไมต้องเป็น Python ด้วย ผมเห็น C++ ก็เร็วกว่า Java ก็ใช้กันเยอะแยะในองค์กรใหญ่ ๆ ทำไมสองภาษานี้ถึงไม่นิยมเท่า Python ในโลก ML ครับ
ค่ะ Python นี่เรียกว่าชนะขาดลอยเลย เหตุผลหลักๆ ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่มันแข็งแกร่ง แล้วก็ครบวงจรมากๆ ค่ะ มันเริ่มจากตัวภาษา Python เองที่ออกแบบมาให้อ่านง่าย เขียนง่ายไม่ซับซ้อนมาก
ใช่ครับ ผมก็ว่ามันอ่านง่ายกว่าภาษาอื่นเยอะ
ค่ะพอเป็นแบบนั้นมันก็เลยดึงดูดนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยหรือคนที่อาจจะไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์สายแข็งมากๆ ให้เข้ามาใช้งานได้ง่าย แล้วคนกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่ช่วยกันสร้างไลบรารีดีๆ หรือเครื่องมือเทพๆ ขึ้นมาเยอะแยะเลย อย่าง NumPy กับ Pandas ที่ใช้จัดการข้อมูลโดยเฉพาะ หรือ Scikit-learn สำหรับงาน Machine Learning ทั่วๆ ไป แล้วก็ TensorFlow กับ PyTorch สำหรับงาน Deep Learning โดยเฉพาะ
อ๋อ เหมือนเครื่องมือมันครบจบในที่เดียว
ใช่เลยค่ะ พอมันมีเครื่องมือดีๆ ครบ คนก็ยิ่งแห่กันมาใช้ พอคนมาใช้เยอะ ก็เกิดเป็นชุมชนหรือ community ขนาดใหญ่ที่คอยช่วยเหลือกัน แลกเปลี่ยนความรู้กัน มันเป็น network effect ที่ทรงพลังมากๆ ค่ะ
เหมือน App Store เลยเนาะ พอมีแอปเยอะ คนก็ยิ่งใช้เยอะ นักพัฒนาก็ยิ่งอยากทำแอปลง
ใช่ค่ะ ใช่เลย เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ ส่วน C++ เนี่ยเร็วกว่าก็จริงนะคะ แต่การเขียนมันซับซ้อนกว่าเยอะ แล้วไลบรารีที่ทำมาเพื่อ ML โดยเฉพาะเนี่ย ก็มีน้อยกว่า Python มาก ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังไลบรารี Python ดัง ๆ หลายตัว ก็แอบใช้ C++ เขียนแกนหลักเพื่อความเร็วเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ส่วน Java ก็เป็นภาษาที่แข็งแกร่งมากในระบบ Enterprise ใหญ่ ๆ ระบบธนาคารอะไรแบบนั้น แต่ว่าชุมชน ML ใน Java ก็ยังเล็กกว่า Python เยอะค่ะ Python ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งไปโดยปริยายสำหรับการทดลองสร้างโมเดลต้นแบบ แล้วก็พัฒนาอย่างรวดเร็วในวงการ AI ML ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนครบถ้วนเลยครับวันนี้ สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ AI เนี่ยเป็นภาพใหญ่ เป็นเป้าหมายความฉลาดของเครื่องจักร ส่วน ML คือเครื่องมือหลัก เป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อน AI ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน โดยเรียนรู้จากข้อมูล การที่มันบูมตอนนี้ก็เพราะ Data Compute Algo มันมาบรรจบกันพอดี และที่สำคัญคือ LLM ทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นมาก แต่การจะสร้าง ML ขึ้นมาได้อะก็ยังต้องใช้ทั้งทักษะการเขียนโค้ด เพื่อสร้างโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ และความรู้คณิตศาสตร์เพื่อเป็นหลักการให้มันเรียนรู้ และสุดท้าย Python ก็ครองวงการนี้เพราะ Ecosystem หรือระบบนิเวศที่มันสมบูรณ์มาก ๆ นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนมากค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของยุค AI สิ่งที่น่าขบคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือว่า ในเมื่อ LLM เนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ในการทำหน้าที่เป็นล่าม แปลภาษามนุษย์ให้ระบบอื่น ๆ เข้าใจได้ดีขนาดนี้ แล้วอนาคตของการสร้างเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมเองเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มันอาจจะไม่ใช่แค่การที่เราต้องมานั่งเขียนโค้ดทีละบรรทัดทีละบรรทัดเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นการที่เราแค่อธิบายสิ่งที่เราต้องการให้ละเอียดชัดเจนมากๆ แล้วก็ให้ AI ช่วยแปลงเป็นโค้ด หรืออาจจะสร้างระบบนั้นขึ้นมาให้เราเลย อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้